เป็นพรีเซนเตอร์ ของกับเออรู้สึกไงบ้างแต่ละคน
ก็สำหรับ Ingkho ก็รู้สึกจริง ๆ รู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าเหมือนพวกเราทั้งสามคนก็เติบโตมาพร้อม ๆ กับ Tipco ด้วยเหมือนกันแบบเห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งพวกเราจะแบบว่ามีโอกาสได้มาทำหน้าที่ในการเป็นพรีเซนเตอร์ในการขายของแบบสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะ
ตั้งแต่เด็ก
แล้วก็รู้สึกว่าการที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ
ค่ะ
Tipco ก็คือเหมือนเป็นการเป็นกระบอกเสียงให้ทุกๆคนหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะ ผ่านรสชาติของน้ำผลไม้ต่างๆ ที่มีประโยชน์ในแต่ละชนิดค่ะ
ครับ
ของมาเบลก็ขอบคุณค่ะ อย่างที่บอกไปเลยว่าขอบคุณทาง Tipco มากๆที่เห็นบางอย่างในตัว Pixxie ที่แบบจะนำเสนอในตัวแบบ Tipco ได้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็สัญญาค่ะว่าจะทำจะขายของ <laughs> จะขายของให้ดีที่สุดค่ะ
ให้ดีที่สุด
ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ จริงๆตื่นเต้นทั้งสามคนเลยค่ะตั้งแต่รู้ว่าจะได้มาร่วมงานกับทาง
ใช่
Tipco แล้วแบบว่ารอบนี้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าทางเราก็เป็นลูกค้าเขามาอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
แล้วพอมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทาง Tipco ด้วยเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่า โอ้แบบว่าก็เป็นอีกหนึ่งก้าวของพวกเรา PiXXiE ด้วย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งการขับเคลื่อนและการอยากจะรณรงค์ให้ทุกๆคนแบบว่าหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองเยอะๆค่ะ แล้วก็อย่างที่ Ingkho พูดเลยว่า Tipco เขามีหลากหลายรสชาติด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็มั่นใจได้เลยว่าจริง ๆ คนไทยก็น่าจะกิน Tipco กันเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็หวังว่าพวกเราจะได้มาช่วยแบบว่าทำให้ Tipco ปังๆดัง ๆ ขึ้นไปอีกนะคะ ยังไงก็ฝากพวกเรา PiXXiE แล้วก็ฝาก TipcoHolic ด้วยนะคะ
ใช่ จริง ๆไม่ได้มีแค่รสที่พวกเราทั้งสามคนเป็นพรีเซนเต่อร์นะคะ
ใช
มีแบบอีกหลายรสชาติมากๆ อันนี้ก็เป็นการขายของแล้วหนึ่งอย่าง
<laughs> บอกแล้ว PiXXiE ขายเก่งนะคะ
เอออ่ะงั้นฝาก Tipco อีกอีกครั้งหนึ่ง
ก็ยังไงก็ฝาก Tipco ด้วยนะคะ ทั้งทั้งสามรสเลยแล้วก็รสอื่นๆที่ Tipco มีด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
อ่ะเธอล่าสุดไป fan meeting ที่จีนมา
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆพวกเราไปมาสองครั้งเนาะรอบรอบแรกก็คือ
อืม
ถ่ายรายการ
ไปถ่ายรายการที่จีนค่ะ
อืม
แล้วก็รอบที่สองก็คือเป็นแฟนมีตที่ประเทศเฉินเออที่ประเทศจีนที่เมืองเฉิงตูค่ะก็กระแสตอบรับก็พวกเราค่อนข้างที่จะเกินคาดมากๆค่ะ
อืม อืม
ในทั้งสอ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 งงานที่ผ่านมา
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ประทับใจอะไรกับแฟนๆที่นั่นบ้าง
เขาน่ารักมากค่ะ แบบเหมือนเขาก็จะพยายามคุยกับเราหรือว่าแต่งตัวให้แบบแต่งตัวให้เราทัก
ค่ะ
ให้เรา
ว่า
ใช
จำได้
่
เป็นแต่งตัวเป็น PiXXiE ที่ในใน
อืม
เอ็ม วี หรือว่าจะในแบบตามโชว์ต่างๆเขาก็แต่งตัวเป็นแบบ
อ่า
PiXXiE เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักมาก
ใช่ ค่ะจริงๆชาวชาวจีนน่ารักทุกคนเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าได้รับการตอบรับต้อนรับที่อบอุ่นมากๆค่ะรวมถึงตอนที่เราไปถ่ายรายการด้วย
อืมอืม
แบบว่าพี่ๆทีมงานก็น่ารักกับเรามากๆเลยค่ะ
ใช่
อืม
แล้วก็อากาศดีมากค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
หนีอากาศร้อนจากเมืองไทยไปที่เมืองจีนค่ะ
เออ เราเห็นแฟนๆมาต้อนรับเราเราก็อิ่มใจใจฟูเนาะ
ใช่
ค่ะ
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 อืมแล้วยังมีไปโชว์ในรายการมีคนคนพูดถึงมากในโชว์นี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออเป็นไงบ้าง
พวกเรายังคุยกันอยู่เลยว่ารู้สึกขอบคุณที่ทางรายการเชิญชวนพวกเราไปอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้
อืม
เราได้ไปร้องเพลงของเราที่ต่างประเทศครั้งแรกค่ะ
ใช่ อืม
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเรา Pixxie ด้วยขอบคุณทาง Show It All แล้วก็คุณเลมากๆเลยที่ให้โอกาสพวกเรา
ใช่
Pixxie แบบว่าได้แบบว่าไป perform เพลงตัวเองแบบว่าในที่ที่โอ้ดูมีโอกาสน้อยมากที่
ๆใช่
อืม
แบบว่าถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆแล้วก็พวกเราก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับโชว์ที่ผ่านมามากๆอะไรเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากพวกเรา Pixxie นะคะแล้วก็ฝาก Show It All ฝากคุณเลด้วยยังไง
ใช่
อืม
ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกค่ะ
จริง ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนในรายการไม่ได้มีแค่พวกเรา Pixxie ด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่าใช่ใช่
มีแบบว่า Boys World ที่แบบว่าเหมือนรายการเขาเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในในตัวด้วยค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ในตัวรายการไม่ได้มีแค่ part โชว์อย่างเดียวก็จะมีเป็น
อืม
part เรียลิตี้แบบว่าแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางด้านอาหารชุดการแต่งกายอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ่าใช่ใช่
ก็ทุกคนฝากทุกคนไปแบบว่า
ไปดู
สนับสนุนน้องๆ trainee ได้นะคะ แล้วก็แบบว่าอย่าลืมไปดู performance ของพวกเรานะคะ ตอนนั้นอ่ามีสามโชว์เนาะ มีมูเตลู
ใช่
ไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะ แล้วก็เดจายูค่ะ
เด
ก็ได้รับคำชมจากคุณเลมาด้วย
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเป็น
อืมขอบคุณค่ะ
เป็น อีกหนึ่งความ อีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราแบบว่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันค่ะ เพราะว่า
เราได้ยินชื่อเขามาตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆเอ็กโซ
พี่เล พี่เลเอ็กเอ็กโอแบบว่าแล้ววันหนึ่งเราได้เจอเขาแล้วเขาก็แบบว่ามาเอ่อพูดถึงเรามา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ชื่นชมความสามารถของเราแบบว่า performance ที่พวกเราตั้งใจทำไปก็รู้สึกว่า เหมือนได้ไฟกลับมาในการพัฒนาตัวเองแล้วก็กลับมาทำงานที่ประเทศไทยต่อ
แต่หลายคนพูดว่าเวทีที่นั่นคือเขาแบบว่าเหมือนเทคโนโลยีเขาล้ำมากเลยทำให้มันส่งจากที่เรามีของอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
ทำให้ ยิ่งไปกว่านั้นอีกเออ
คือเวทีเขาอลังการมากค่ะแบบหนูว้าวตั้งแต่วันแรกที่เราไปเราไปซ้อมเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะมันเป็นเมฆที่เป็นเมฆจริงๆแล้วก็มีเหมือนหิมะ
ใช่ เมฆ
ใช่เขาดูตั้งใจแบบว่ากับงาน
จริงๆที่ตกมาจากบนฟ้า
production มากจริงๆค่ะทำให้แบบว่าพวกเราได้แบบว่ามีโอกาสเหมือนเป็นบุญของพวกหนู
ใช่ใช่ค่ะ
ใช
ใช
จริงๆที่
่
่
ได้ไปเหยียบบนนั้นเพราะรู้สึกว่าตอนขึ้นไปยืนแล้วแบบว่าเห็นตัวเองในมอนิเตอร์รู้สึกว่า
ใช่ โห
นี่แหละถูกต้องมากแบบว่าอลังการมากแล้วเขาดูตั้งใจทำงานกันทุกคนเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
เออ
แต่อืม
เก่งค่ะพี่พี่ทีมงานเขาค่อนข้างเขาค่อนข้างทำงานเป็นระบบระเบียบค่ะใคร
ตั้งใจมาก อืม
ใช่
ทำหน้าที่นี้เขาก็จะอยู่หน้าที่นั้นแบบไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ใช่เขา
แต่เพลงของเราก็ค่อนข้างที่จะไปดังอยู่ที่นู่นอยู่แล้วด้วย
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะ
แฟนๆก็คือร้องตามกันได้แหละบางคน
ค่ะก็ก็มีบ้างค่ะ เพราะว่าพวกเราก็เหมือนเอาเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาไป แล้วก็จะมีบางท่อนที่เราเปลี่ยนเป็นภาษาจีนด้วยเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็แฟนๆเขาก็น่าจะเคยได้ยินผ่านแบบว่าที่พี่พี่เจ้าลู่ซือเขาเอาเขาแบบว่าเอาไปร้องก็
อืม อ่าฮะ
อาจจะแบบพอผ่านหูแล้วก็เหมือนเราพอเวลาเราไปแสดงจริง ๆเขาก็สามารถร้องตามได้ก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นสิ่งที่พวกเรามองลงไปจากเวทีแล้วก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ภูมิใจมากก็คือสามช่าของประเทศไทยได้ไป
ใช
ดังไกลถึงประเทศนอก
่
เออ
แล้วนะคะทุกคนแบบ
เออ
ถูกต้องค่ะ
มาแล้วจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเงี้ยดีใจมากค่ะแล้วก็มีคนเต้นตามเยอะมาก
<laughs> ใช่ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นศิลปิน T-Pop ไทยแล้วมันดังไกลไปถึงต่างประเทศอย่างเงี้ยเออในความรู้สึกเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ
ดีใจ
รู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ได้เป็นแบบอีกหนึ่งตัวแทนแล้วกันเนาะที่แบบว่าขับเคลื่อนวงการ T-Pop ประเทศไทยด้วย
อืม
แล้วก็ทำให้อย่างชาวจีนหลาย ๆ คนก็หันมาตาม
หันมา
T-Pop มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุก ๆ แบบโอกาสเลยที่เข้ามา แล้วก็ขอบคุณพวกเราเองด้วยด้วยที่ตั้งใจฝึกซ้อมกันมาก
ใช่
ๆ จริง ๆ แล้วก็สัญญาว่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนแบบนี้ต่อไปให้วงการ T-Pop แล้วก็สัญญาว่าจะตั้งใจผลิตผลงานดีๆออกมาอีกต่อไปแน่นอน
จริงๆต้องขอบคุณพี่พี่สื่อด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่
ที่เวลาเรามีเพลงปล่อยออกมาก็คอยแบบสนับสนุนพวกเราตลอดแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะตอบแทนให้เต็มที่และก็ดีที่สุดค่ะ
ครับ
อ่ะให้ฝากแฟนๆติดตามผลงาน
ค่ะก็ตอนนี้พวกเราก็ เร็วๆนี้ค่ะก็กำลังจะมีอะไรออกมาให้ทุกคนได้แบบว่า ได้เห็นแล้วก็หายคิดถึงกันเนาะแล้วก็ อ่าล่าสุดนะคะพวกเราก็ปล่อยมินิอัลบั้มค่ะชื่อมินิอัลบั้มว่า Rain นะคะในนั้นก็จะมี
ติดฝน
ใช่ติดฝนแล้วก็ชอบไปหมดแล้วก็เพลงที่เราเคยอ่าปล่อยออกมาค่ะก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะแล้วก็
ปล่อยมาใช่ ใช่
ฝาก TipcoHolic ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งค่ะ
อ่ะ
ที่สำคัญเลย
ที่สำคัญเลยเพราะว่าเพราะว่า
ใช่
PiXXiE จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกค่ะในปีนี้นะคะ
อ่า
ก็ติดตามรายละเอียดได้ทาง
Lit Entertainment เลยใช่ค่ะ
Lit Entertainment เลย
เร็วๆนี้แน่นอน เขาจะออกมาประกาศเรื่อยๆว่าจะมีอัปเดตอะไรบ้างไงก็รอติดตามนะคะ
อืม
ทุกคนสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันที่คอนเสิร์ตนะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
คะ
เชิญพี่ๆด้วยนะคะเชิญพี่ๆนะคะทุกคนค่ะ
เชิญพี่ๆด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ได้นะ
<laughs>
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่
อินเสิร์ตนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ะ